เอ้ยพรุ่งนี้ใครไปเรียนไปอะไรกูให้ออกได้นะ ถ้ามีธุระอะไรในวันพรุ่งนี้อ่ะต้องรีบนอนอ่ะออกได้เว้ย ฮัลโหลดีจี เพราะว่าพวกกูต่อเรื่อยๆอ่ะถ้ามึงมีธุระอะไรมึงออกได้เลยไม่เป็นไรหรอก
ครับโอเคครับ
ที่นั่นไม่มีอะไรให้อุ้มแล้วลุงเป็นคนที่ตอบลุง
เฮ้ยมึงอะไรหายวะกะ
สเปซเบสกับวอลครับ
แล้วมีของใหญ่อยู่ในตู้บ้างปะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เกียดเกสู้ๆนะตัวเปล่า
สู้
สู้ๆนะหยงชุนเดี๋ยวนี้ต้อง
วีรบุรุษอ่ะยิบมันอ่ะวีรบุรุษยิบมันเข้าสิงอ่ะเข้าสิงอ่ะ เดินต่อยอ่ะ
วีรบุรุษหยงชุนอ่ะ
มึงต่อยจนมือกูมือมึงแตกกูก็ไม่ตายอ่ะแค่นี้แหละ มึงต่อยจนมือมึงแตกอ่ะ
อาติครับอาติรบกวนปลุกพี่บ๊อบให้หน่อย
ปิดไม่ได้ครับ
ลงไปบ๊อบหลับ
อาติตะโกนได้ไหม
ไอ้บ้าน
ไอเชนนี่หายปะเนี่ย
ไอมีหายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่หายปะ
หายดิถ้าสองรอบอ่ะ
เอ้ย เฮ้ย
ถามด้วยอะไรถามด้วยอะไรหาย
พี่หมีพี่หมี
ผู้ที่อาภัพที่สุดในดีจีไอหมีอ่ะไอเหี้ยมันคนเดียวเกือบ100 รอบแล้ว
<laughs>
ไม่รู้แม่งอยู่นั่นน่ะ
ช่วยโทรศัพท์แบตหมดแป๊บนึง
ใครแล้วกันชักวิญญาณไอ้บ๊อกหน่อยบ๊อกอ่ะอ๋อไอ้บ๊อกจะดี
เหี้ยกิโลหายเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ต้นเรื่องหายนะไอ้สัตว์
รักพี่รักน้องไงเป็นไง
ทำเหี้ยอะไรให้เพื่อนเขา
อยู่ครอบครัวที่ดีกว่า
แต่พี่หาย
มึงรู้ไหมที่กูมาตีมึงศึกสุดท้ายอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะกิโลนะกูบอกให้
เออ
จริงๆอ่ะศึกสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเว้ยกูแค่พูดไปงั้นแหละ
จริงเว้ย จำไว้
เพราะกิโลต่างหาก
คนเดียวเลยอ่ะคนเดียวอันนี้ชนวนที่แบบปีแตกอ่ะ จริงๆไม่อยากจะอะไรเลยนะแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
หมายถึงไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ยไม่ใช่
โอ้ยเอาไป เทียบ
ลงรถได้คุยกับปุกไอ้บ๊อบแป๊บนึง
ลองกามันนะทับ
ให้ผมช่วยว่าลุง
มาได้แล้วแจ็คมาประสานเสียงกัน
เอาละถอยก่อนเลยละกัน
แจ็คมา
แป๊บนึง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 ลุงแป๊บนึงแป๊บนึง
แจ็คพร้อมนะ มาใกล้ๆก่อนนับ1 3 1 2 3
ไอ้บอลไอ้บอลตื่น
ไอ้บอล
ไอ้บอลไอ้บอล
นี่เหรอว่าเสียงหมดอ่ะไอ้เหี้ยแบบได้ยินอ่ะไอ้เหี้ย
โคตรข้างอ่ะ
กูว่ามันน่าจะไม่ตื่นว่ะแจ็ค
ได้เพราะมันสายดีแล้วมันชิว
ไม่เดี๋ยวไม่ตื่นเตะมันออกประเทศ
เรื่องแค่นี้ทำอาหารอะไรบ๊อบไม่ได้หรอกแม่งหายไปกี่รอบแล้วนะ แม่งหายจนเบื่อ มันเหนียวไอ้บ๊อบอะ
สรุปเขาว่าของหายคนเดียวหรือสองเอ้ยสองคนหรือสามคนอะ
สาม
ไอ้หายกี่คนอ่ะ
3 3 3 3 3 3 3
หลามสวิตเบสแล้วอะไรอะ
2 1อ่ะ2 1อ่ะไม่รู้อะไรคือสองอะไรคือหนึ่ง
กูอยากหายบ้างว่ะทำไมไม่หายบ้างวะกูมีทั้ง
อ๋อหมีน่าจะไม่หายมั้งคนเนี้ย
อ๋อคนนั้นไม่หายครับผมไปเอามาจากที่ตู้มันหยิบบัตรประกัน
มันหยิบบัตรทันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูมีทั้ง
นิดเดียวนิดเดียว
กูมีทั้งปืนบวกห้าปืนบวกห้าอยากหายว่ะไอสัตว์
ผมดัก
เอ้ยลงจะออกแล้วจะออกแล้วจะออก
ไปดักไป
จุดเดิมเราจะเล่นอยู่ไหนลุง ทิ้งผมไว้จุดเดิมก็ได้ลุง
ขึ้นมาเซิร์ช
อ้าวมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอ้าวยืนเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ตำรวจเซิร์ชตำรวจ
โอเค
นึงเปลี่ยนอาวุธไปเปลี่ยนปืนกัน ได้ละ
เดี๋ยวลง
จะบอกไม่นอนอ่ะเนี่ย
ครับก็รอเคสอยู่ครับ เหมือนเขาไม่กดเคสแล้วนะ
ปูก็ได้แบบ
เหมือนเขาไม่กดเคสเลยอ่ะ
ใคร
คนที่โดนอุ้มอยู่ตอนนี้
ไหวชิว
ลุงบอกเขากดเคสได้ดิลุง
บอกใครอ่ะ
เขาไม่กดเคสแล้วลุงตอนนี้
ไม่กดเคสแล้วเขาถอด
เขาไม่กดเคสแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากไล่อ่ะ
ไม่มีเคสนี่ตอนนี้เคสหมดแล้ว
มีเคสหนึ่ง
มีหนึ่งเคส
ไม่รู้อ่ะ
จุกเป็นคนอุ้มมั้ง
ไม่เขาเตรียมตัวในนั้นหรือเปล่าถ้ากดไปเขาจะมาไล่แล้วในตู้แต่อาวุธหายหรือเปล่าตำรวจหายไป3 ชิ้นแล้วนะ
อ๋อตรงนี้มีตู้กด
โอ้
โห วันแรกนะเนี่ยนี่วันแรกนะ
ลุงเพิ่งทำสัญญาวันนี้ไม่ใช่เหรอลุง
เพิ่งทำสัญญาตอน4 ทุ่ม
แล้วเหรอ
ใช่
เขาซวยดิเกิดจุดดักอ่ะ อันหนึ่งเขาไม่ซวยไงวันนี้เขา
ใช่หรอ
ใช่
ไอ้เคสที่เพิ่งขึ้นมาตอนเราฟื้นคืออะไรวะหรือว่าเราไม่รู้ตอนเราตายวะ บอกกูที เออเฮียไม่เป็นไรงั้นกลับไป reset
ไออีลอนมัสเนี่ยมันจะเทคโอเวอร์ หรือเปล่าวะ มันซื้อมันเปิดไม่หยุดนะลุง
เรื่องนะครับได้ซื้อยาปั๊มหน่อย
ยาปั๊มสีเขียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ที่นอนเตียงอ่ะ
แล้ว เงิน1,000ใครเอานะเมื่อกี้
เลขพี่วับเลยครับ
วับเรียกอะไร อยู่ปะนี่
ใกล้ๆอ่ะ มีเลข
มันมี119
พี่ม่วงไปดันพี่วับให้หน่อย
59อ่ะ
แท็กดำลุง
อันนี้นะเอายาเขียวเหรอเอายาเขียวใช่ไหม
เบอร์ไอ้บ๊อบอะไรวะผมไม่รู้อะ มีแต่เฟซมันอะ
เอา10 อันเลยครับ
ลุงได้ยินปะ
ฮะ
เมื่อกี้หน้าไปเอาแท็กดำเพราะว่ามันรอไปรับเพื่อน
เฮ้ยมึงตื่นยังตื่นแล้วใช่ปะ
ทุกคนถอยนะจะบินเข้าตัวนะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ว่าครับ
มึงตื่นแล้วใช่ปะ
ผมไม่ได้หลับเลย
อ้าวไอสัตว์
มัน เดี๋ยวรอก็ได้ครับมันมีสองคนมันบินโดนคนอื่น
คนจังเลยว่ะจะได้เต็ม
ใช่ ฮะ
อาวุธกูมีต้อง3 ชิ้นนะกูอยากหายว่ะหนูบ๊อบ หนูบ๊อบ
ไม่ไปไหน
หนูบ๊อบ
แล้วว่าไงครับ
อาวุธอยากหายอะครับมีต้อง3 ชิ้นอะ ในตู้ยังมีอีกเยอะเลยนะยังไม่ได้ออกมาเลย
ใครไม่ไหวพี่ล่ะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แรงปลายก็นี้แหละครับ
ครับแรงปลายครับ
ตอนพรุ่งนี้จะออกมาจากรูไหมนะครับ
อะไรคือพรุ่งนี้ออกมาจากรูอะไรคืออะไรครับ
จะมาหรือเปล่าครับอาวุธหายไปต้อง3 ชิ้นนะครับ
มาครับมาครับมา
ผมอยากหายจังเลยครับหรือเปล่า
ครับ
จะหายเพิ่มหรือเปล่าไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับน่าจะหายเพิ่มมั้งครับ
อะไรครับ
9,600 688
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้คนในแก๊งเล่นบัตรเปล่ากันได้ไงวะ
โอเคเรียบร้อย
อาวุธมีแค่ชิ้นเดียวทั้งชีวิตต่อสวิตช์เบดอะไรประมาณเนี้ยนะ แบบไม่ทำไม้เพิ่มไม่ทำที่อะไรเพิ่มเลยเหรอครับหรือบ๊อบ
ก็ทำไปแล้วครับก็ทำเป็นสวิปเบสไงครับ รวมกันไปแล้วครับ
ผมยังมีทั้งวีเบียดกับไม้เลยนะครับ
ใครจะไปไหวกับพี่ล่ะครับ
เดี๋ยวมึงน่าจะได้ตายตามปู่จดมึงแล้วนะครับ
ครับ
เอาน้องสาวมึงดีกว่านะครับ
ครับ
มึงย้าหยอกเหรอ เฮ้ยไปแล้วนี่หว่าลุง
เออบอกเพื่อนดิ
ผู้หญิงอ่ะ
บอกเพื่อนดิ
มีโทรศัพท์ นาย ตอบเร็วเลย
เจอแล้วหนึ่ง อ้าวโดนหนึ่งไอ้สัตว์
<laughs>
ตำนานดีจีจะกลายเป็นตำนานหยงชุนว่ะไอ้สัตว์
หมอก็ติดมือประจำเลย
ถึงว่าน้ำหน้าอย่างพวกมันต่อยกันเป็นปะวะดีจีเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะแต่ฉลามก็ไม่เป็นเหมือนกัน มีดพับอ่ะ
อีสปอร์ต12คนจะไหวหรือเปล่าวะ ดีจีจะได้ไปหาดูไว้หรือเปล่านะ
เฮ้ย ลุงมันมีปืนว่ะ มัน
เดี๋ยวไปมันก็หายแล้วเนี่ย อะไรไอ้หนูไอ้สัตว์ ไอ้หนูบ๊อบ อะไรหนูบ๊อบตัวกูยังไม่เข้าไปนะกูไม่ผิดนะ นั่นนะนั่นนะเหมือนเดิมสไลด์ทำพีอะไรสัตว์ ไม่ได้พึ่งเด็กขัดจับปืนนะไอ้หนู ลุกเสสัตว์ลุกลุกเร็วลุกเร็วหนูหนู
หมอซื้อสดซื้อโทรศัพท์ถอนเลยครับ
ฮะเดี๋ยว ซื้อโทรศัพท์ต่อ
ใช่
เอาที่มาแล้ว
เอาอันหนึ่งครับเลข10
ผมมีเครื่องเดียว
มาแท็กซี่
เพื่อแท็กซี่ โอนมา อะไรวะ688เช่ายาเขียวอยู่ไหมอ่ะ
คนเอายาเขียวเนี่ย
เอาดีก็ได้ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
พี่จอบเลขอะไรกันอ่ะ
ให้พี่โอนให้ก่อน
เลข229
เกียนครับเกียน
วันเดียว เลขอะไร
688
พี่ว่าเอายาเขียว เกียนพี่เกียน
เด็กเกียน
5 อัน
5 อัน ก็เรียกอะไร
เอามาอันนึงก็ได้229
229เรียกเหรอ
ใช่ดี
ยาเขียวแบ่งกับผมก็ได้ เลขอะไรนะพี่
750 750
เออดี
เอาบัตรทันไปคนนึงถือว่าโชคดี เลือกดักแชทดิบอกว่ายังไม่ออกอีก1 2 3 4 4 คน
ไวซิวไวซิว
เลิกไปของเรา เลิก
พิมพ์อยู่ครับลุง
เลิกอยากรู้ที่เหินใหม่กูปะ
อะไรนะ
เหินใหม่
ไหน
ให้ดู
เฮ้ย
ข้ามไปเลย ไม่เซียน ต้องแรงกว่านี้
โอ้ยถ้าขับไม่เปลี่ยนนี่ติดนะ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 โอ้ย ว้าว้า
เป็นไง
หลุดอย่างนี้หลุด เฮ้ยอย่าบอกขึ้นมาข้างบนไว้ไงกิ้งหนึ่งทีลงมาข้างล่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล้อหลอกหลุด หลุดอันนี้หลุด แล้วเราก็ลงปุ๊บ พอจอข้างเลย
ตรงไหนเซิร์กมาร์คออยตรงที่เราไปหรอ
ได้ มาร์คเดิมเลยลุงไม่เคยออก ไม่ใช่แล้วนี่ mark ลุงอะไรเนี่ย
ไม่ได้ mark
อ๋อลุงมาเลย
กูจำได้กูเกิดตรง
นี่ข้างหลังข้างหลังลุง
สอนอแต่กูจำไม่ได้กูอยู่ตรงไหน กูจำได้กูเกิดข้างสอนอตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่มีคน
ปล่อยไว้ผมมันก็ได้มั้ง แล้วลุงก็อีก
ไม่เป็นไรเหงา
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA.